หวัดดีจ้าวันนี้นะจ๊ะเราก็จะมาสอนเล่นเกมกับคนดังจ้า
นั่นก็คือ
มีหลายๆคนถามว่าแบบเอออยากเล่นเกมกับพี่แม็กแต่ว่าไม่ได้เป็นเพื่อนกับพี่แม็กต้องทำไงคะอย่างแรกนะให้มึงกดค้นหาชื่อเกมกูก่อนแบบนี่พิมพ์ตามนี้นะ B A S T T I N G ห้าสี่ ตัว B พิมพ์ใหญ่นะมึงนี่พิมพ์ตามนี้พิมพ์ให้ถูกกดค้นหาไปเลยจ้านี่มึงไปเจออันนี้แล้วมึงก็เข้าไปแล้วมึงก็เลื่อนลงนะห้ามกด add friend นะมึงกดเลื่อนไปแล้วก็กดตรงนี้นี่นี่แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้มึงก็กดสามจุดตรงนี้แล้วก็กดอันแรกเลยจ้าคำว่า follow โอเคกดไปเลยอ่าขึ้นเฮียอะไรล่ะโอเคแล้วก็กดสีเขียวแล้วมันก็จะถามว่ามึงแบบมึงใช้บอทบอทหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันถามถึงอะไรมึงก็ไปใช้แอปแปลแปลภาษาเอาแล้วกันนะนี่พอมึงตอบครบแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ปะเนี่ยแค่เนี้ยเสร็จละแต่ตอนเนี้ยมึงยังกดจอยไม่ได้เว้ยเพราะว่ารหัสกูยังไม่ได้เข้าแมปโอเคนี่เดี๋ยวกูเข้าอีกรหัสก่อนนี่แล้วกูก็จะเข้าแมปเนี่ยโอเคเนี่ยพอกูเข้าแมปแล้วมึงกดรีกด reset ปึ๊บกด reset โอเครอก่อนแป๊บหนึ่งเห็นปะแล้วมันจะมีคำว่าจอยให้เห็นปะตรงเนี้ยมึงก็กดไปเลยจ้าเออนี่ไงได้แล้วแค่เนี้ยเห็นปะแค่นี้ก็เล่นด้วยกันได้แล้วแต่ถ้ามันเข้าไม่ได้ก็แสดงว่าแมปเต็มจ้า
แล้วมึง